プレーのチャンスなんかも作りやすくなりますからね。ここからですね。うん、空いてます。
ルイ・コスタ。ここでマッチ。スタンドにはたくさんのがいたします。この ゲーム の解説はおなじみ、元 日 本代表ミッド フィ ル ド、ミ ッドフィルダー、北澤 豪さんです。
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
北 澤 さん、どう ぞよ ろしくお願い し ます。
Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
早々 と こ の後 半、どうだ、シュート。
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
ミラー
Hey,
ただ か ります。
give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town.
頭だ、
If I want that shit, then I'll get it right now.
ポス トに当 たる。
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth.
フ リ ーで 受け た。
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
シ ュート。ミ ラー ついた。
Uh.
これで
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้เริ่มต้นแพ็ค Epic Italian League Midfielders ด้วยรุยมานิเอลเซซาคอสตาหรือว่า Rui Costa ครับผมกับร่าง Epic เอ ซี มิลานในฤดูกาล สองพันสอง-สองพันสาม นะครับ มาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass มันมีที่มาว่าทำไมถึงมีสกิลพิเศษนี้นะครับผม ปัจจุบัน Rui Costa เป็นประธานสโมสรคนปัจจุบันของสโมสรเบนฟิก้านะครับ เพราะว่านี่คือเด็กปั้นจากเบนฟิก้าแล้วก็แขวนสตั๊ดที่เบนฟิก้านะครับ ก่อนที่จะไปโด่งดังจากฟิออเรนติน่าแล้วก็ เอ ซี มิลานนะครับ ในช่วงยุคปี สองพัน ต้นๆ ต้องบอกว่าเป็นช่วงยุคทองของลีกอิตาลีเลยนะครับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมากมายเนี่ยทยอยเข้ามาค้าแข้งในลีกแห่งนี้นะครับผมทีมระดับท็อปหัวตารางสู้กันอย่างเข้มข้นนะครับผมฤดูกาลนั้นซีเรียอาเนี่ยแชมป์ตกเป็นของยูเวนตุสนะครับส่วนฝั่งมิลานนะครับผมถึงแม้ว่าจะได้อันดับที่ สาม ในลีกนะครับแต่ว่าในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาก็ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศกับม้าลายยูเวนตุสซึ่งในฤดูกาลนั้นยูเวนตุสคว้าแชมป์ซีเรียอานะครับซึ่งเอซีมิลานเนี่ยก็โค่นยูเวนตุสได้อย่างสุดมันนะครับจากการดวลลูกจุดโทษ ถึงแม้ว่า Rui Costa ไม่สามารถทำประตูได้ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่เขาก็ทำแอสซิสต์ไปถึง ห้า ครั้งนะครับผมเป็นดาวแอสซิสต์สูงสุดนะครับในทัวร์นาเมนต์ร่วมกับลาอูกอนซาเลสและก็พาโบไอมานะครับส่วน teaser ที่พี่โคทำมาต้องบอกว่าสุดจัดนะฮะนี่จ่ายบอลแบบลอดขากับคาเรนซีดอฟในชีวิตจริงนะครับผม หนึ่ง ลูกนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งนะฮะตวัดลูกนี้ลอดขากองหลังของดิปโตโวลาคอลุนยาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วส่งให้อิซากินะครับในชีวิตจริงเป็นอิซากินะครับหวดลูกเมื่อกี้เข้าไปนะครับแล้วก็จ่ายแทงทะลุช่องให้กับอินซากิอีกลูกหนึ่งนะครับแมตช์นี้เนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มเอซีมิลานชนะดิปโตโวลาคอลุนยาไป สี่ศูนย์ Rui Costa เนี่ยแอสซิสต์ไป สาม ครั้งในแมตช์นี้นะครับสองใน สาม ครั้งมาจากการแอสซิสต์แบบแตะบอลลอดขากองหลังของลาคอลุนยาโอ้โหสุดจัดจริงๆ แล้วพี่โคเลือกแมตช์นี้มาเป็น teaser แล้วใส่สกิล Visionary Pass มานะครับผมนั่นเลยบ่งบอกเลยนะครับว่าสกิลนี้เนี่ยมันมีที่มาแบบนี้นะครับผมสกิล Visionary Pass หรือว่าการจ่ายบอลแบบมีวิสัยทัศน์นะครับจะทำให้เพื่อน ร่วมทีมที่รับบอลจังหวะแรกเนี่ยเพิ่มศักยภาพไม่ว่าจะเป็นจับบอล ball control นะฮะหรือว่ายิงจังหวะเดียวไปเลย หรือว่าจะทำชิ่งต่อนะครับความแม่นยำก็จะดีขึ้นนะครับในปีนั้น Rui Costa อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมเท้าหลักคือเท้าขวาตำแหน่งหลักตามการ์ดจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่า playing style จะเป็น Classic Number สิบ ซึ่งสามารถเล่นดั้งเดิมได้ ซี เอ็ม เอฟ กับ เอ เอ็ม เอฟ แต่ว่า Classic Number สิบ จะไม่แสดงผลที่ ซี เอ็ม เอฟ นะครับเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไป Booster จะเป็น Fantasista นะครับก็เพิ่ม ball control dribbling tight อ่า finishing แล้วก็ balance ด้วยนะครับคล้ายๆกับ booster เทคนิคนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะมีเรื่องของการจบสกอร์มาด้วยนะครับและเอามาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass ตามที่ได้อธิบายไปนะครับก็จะเพิ่ม buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมในจังหวะต่อไปนั่นนะนะโอเคครับเอ่อร่างนี้สามารถทำตามรวม boost ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยมัน reset ค่าพลังฟรีเนาะ เดี๋ยวผมจะกด auto ให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ ผมให้ดูค่าพลังแบบ auto เนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยสอง นะครับผมอ่าเผื่อบางคนไม่ได้ปรับอะไรหรือว่าอยากหาที่เป็นแนวทางผมจะให้ดูค่าพลังเบื้องต้นก่อนถ้า auto นะครับผม ball control dribbling tight possession เนี่ยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า นี้เด่นเลยนะครับ แต่ว่าไอตัว tight possession นะครับมันไม่มี booster นะครับพอมันไม่มี booster เนี่ยมันทะลุเพดานมันถูกกดไว้อยู่นะครับผม passing สูงนะครับผมแล้วก็ speed ต้นดีซะงั้นนะครับผมเป็นตัวสร้างสรรค์เกมที่ speed ต้นดีนะครับผมไม่ใช่ตัวช้าเลยนะครับผมเอ่อ balance แปดสิบแปด เดี๋ยวเราจะปรับเพิ่มหน่อยนะครับเราจะเพิ่มจุดเด่นให้มันมีมากขึ้นนะครับโดยจะไปลดที่ dribbling นะฮะซึ่ง dribbling เนี่ยมันจะมีค่าพลัง tight possession ที่มันถูกกดไว้ไม่ให้เกิน เก้าสิบเก้า เพราะไม่มี booster แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครไปใช้โค้ดที่มี booster เป็น tight possession ปัจจุบันมีหรือยังไม่น่าจะมีนะจำไม่ได้ละนะครับก็ต้องลด dribbling หน่อยนะครับผมจากเดิม dribbling สิบสองนะครับผมเราลดลงหน่อยนะครับผมลดจาก สิบสอง เหลือ สิบเอ็ด สิบ และเก้านะครับเหลือ เก้า ไปเลยฮะถ้าแบบนี้ dribbling ก็ยังสูงอยู่นะไม่ใช่ว่าลดเยอะแล้วส่งผลเยอะนะครับเดี๋ยวดูว่า point ที่เราได้มาเนี่ยเก้า point นะครับผมเอาไปใส่อะไรครับผมเอาไปใส่ shooting ก่อนเลยนะครับเพื่อเพิ่มลูกโค้งนะครับให้เป็น เก้าสิบ สีฟ้านะครับผมอ่า shooting เป็น หก นะครับแล้วก็ dexterity นะครับผมเราจะเพิ่ม balance ทรงตัวตรงนี้จากสีเขียวให้เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ balance ตรงนี้เราเพิ่ม dexterity นะฮะจาก แปด เป็น เก้า นะครับแล้วก็ lower body strength นะครับจาก หก เพิ่มเป็น เจ็ด เพื่อเพิ่มความอึด stamina จากสีส้มให้เป็นสีเขียวนี่เราได้ปรับสเกลหลายอย่างเลยนะครับผมถ้าอัพแบบนี้นะครับอ่ะลองดูนะฮะ ได้ หนึ่งร้อยสอง เหมือนเดิมนะครับผมจะเน้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เน้นที่ค่าพลัง overall สูงสุด โดยที่ข้างในยังสวยอยู่นะครับนี่เกมรุก แปดสิบแปด ball control dribbling tight possession นะครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ไอ้ tight possession เราเหลือ เก้าสิบแปด ไม่เป็นไรนะครับ เราไปได้ใส่อย่างอื่นเยอะเลยนะครับผม passing เนี่ย low pass lofted pass เก้าสิบสาม แปดสิบแปด นะครับจบสกอร์ แปดสิบห้า นี่เราเพิ่มมานะครับและทำให้ลูกโค้งนะครับเคลเพิ่มเป็น เก้าสิบ ความโค้งของลูกบอลนะครับผมเอ่อ speed แปดสิบสี่นะเราเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง speed ต้นก็เพิ่มมาเป็น เก้าสิบสาม ที่สำคัญนะครับ balance ทรงตัวนะครับผมเพิ่มไปเป็น เก้าสิบ สวยๆนะครับแล้วก็ได้ stamina เพิ่มจากสีส้มเป็นสีเขียวเป็น แปดสิบ ด้วยนะครับเพิ่มหลายอย่างเลยนะครับผมเท้าหลักคือเท้าขวานะครับการใช้เท้าซ้ายเนี่ยถ้าเกิดความแม่นยำใน สามเต็มสี่ แต่ว่าความถี่ในการใช้อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยไม่ได้คล่องแคล่วมากนะครับ skill นะครับผมก็มี skill ครองบอลอย่าง Marseille turn Sombrero cut behind turn นะครับผมสาม skill ครองบอลนะฮะ skill ยิงประตูก็จะมี Long range curler สกิลปั่นนะครับ heel trick ลูกตอกส้น first time shot จริงจังหวะเดียวนะครับอ่าแล้วก็สกิล pass มี one touch pass นะครับ through passing outside curler และ visionary pass นะครับถ้าจะใส่สกิลเพิ่มเติมแนะนำอันแรกเลย double touch นะครับใส่เข้าไป sole control ใส่เข้าไป passing skill กับ shooting skill เนี่ยเพิ่มมาอย่างที่มันขาดไปพวก low lofted pass หรือว่า long range shooting อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สกิล support อย่าง fighting spirit ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ไอ ดี นี้เพิ่มไปแล้วนะครับได้ double touch มาแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายภาคอย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับบางคนเนี่ยอาจจะวางแผนสู่อนาคตนะฮะเก็บทองเพื่อเอาไว้เปิดแพ็คในอนาคตนะแต่ก็มีบางคนที่ยังมีเปิดแพ็คตามล่าตัวตำนาน เอ ซี มิลานในแพ็คนี้เหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเป็นใครที่กำลังหากลางรุกสายสร้างสรรค์เกมที่ครองบอลติดเท้าดีๆ จ่ายบอลดีๆนะครับผมลองดู Rui Costa ร่างนี้นะครับผมดูจังหวะนี้นะครับผมฝากไปแล้วก็ไปต่อนะครับผมลองเล่นแบบใช้อนาล็อกคึงไปหมุนไปหมุนมาบอลติดเท้าดีค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่เราไปกับบอลและเราปล่อย dash นะครับปล่อยความเร็วนะครับแต่ใช้อนาล็อกในการควบคุมทิศทางการเลี้ยงการล็อกบอลเนี่ยผมว่าจังหวะแบบนี้ Rui Costa ทำได้น่าประทับใจเกินเกินที่คาดเลยนะครับผมต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะตอนแรกผมก็คิดว่าเรื่องการเลี้ยงการล็อกน่าจะประมาณกลางๆนะครับดีเด่นแต่อาจจะกลางๆนะครับแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะเรื่องของการเลี้ยงการล็อกนะครับในร่างนี้นะครับผมประกอบกับเรื่องของการปั่นด้วยผมมีจังหวะบางจังหวะที่ลองปั่นนะครับเนี่ยปั่นไกลกึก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 ติดโคนเสาถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นประตูนะครับแต่วิถีของบอลน่ะผมรู้ถึงความแตกต่างกับนักเตะคนอื่นเลยเพราะตอนนี้มันไม่ใช่ meta ปั่นใช่ปะว่ายังนึกภาพอยู่เลยว่าถ้าเกิดว่าสกิลพิเศษพี่โคเลือกมาเป็น Blitz Curler นี่น่าจะน่าจะปั่นได้มันเลยนะครับพอๆกับเดียวเปโรเลยหรือเปล่านะคิดว่าอย่างนั้นเลยนะครับผมแต่ในเมื่อมันก็ต้องมีสกิลเดียวนะก็คงต้องเลือกที่มาที่ไปที่เหมาะสมกับสกิลพิเศษนั้นนะครับผมอย่าง Visionary Pass ก็โอเคแล้วนะครับถ้าเป็นตัวสายสร้างสรรค์เกมนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยไอตัวสไตล์ classic number สิบเนี่ยมันเคลื่อนที่ดีขึ้นนะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าดีขึ้นนะครับผมแต่การช่วยเกมรับลงมาช่วยเกมรับมีน้อยนะครับถ้าเกิดเราใช้ Rui Costa แล้วยืนกลางรุกนะครับเราอาจจะต้องมีกลางรับที่แน่นหน่อยหรืออาจจะต้องมี ซี เอ็ม เอฟ หรือ เอ เอฟ อีกคนนึงนะครับผมที่สามารถช่วยเกมรับได้เพราะเขาไม่ค่อยลงมานะครับเว้นแต่เราจะไปตั้ง individual instruction นะครับเนี่ยจังหวะการไปกับบอลนะครับผมผมว่าเขาทำได้ดีมากนะครับผมการพลิกการหมุนแล้วก็ใช้จังหวะเหลี่ยมบอลเพื่อไม่ให้เสียครับเพื่อไม่ให้เสียเหลี่ยมการเข้าปะทะจังหวะแบบนี้เหลี่ยมครองบอลได้ดีนะครับแล้วพอครองบอลได้ดีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปให้สุดนะครับเราจ่ายต่อก็ได้จ่ายปีกจ่ายกองหน้ายัดไปแล้วพลิกก็ได้เนี่ยดูฮะหมุนพลิกนะครับฝากไปแล้วให้กองหน้าเล่นจังหวะต่อๆไปนี่พอเราจี้เข้าใส่ปุ๊บจี้เข้าใส่ปุ๊บถ้าเกิดไปเจอคู่ต่อสู้ที่เขาอาจจะบีบไว press ไวเนี่ยมันจะดึงเซนเตอร์ออกมาแล้วเราจ่ายให้ตัวอื่นจังหวะต่อไปเพื่อเล่นได้แล้วมันมีพวก Visionary Pass ไป buff จังหวะต่อไปให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับทำได้ดีมากจังหวะแบบนั้นนะครับผมผมชอบการจี้มากครับเลี้ยงบอล <laughs> อะไรวะนะ
前線に仕掛けていくシーンをたくさん作っていきたいですよね。
<laughs> ผมชอบจังหวะการลากจี้ใส่กองหลังมากนะครับเนี่ยจังหวะหมุนพลิกนะเนี่ยให้กองกลางตัวรับตามนะตามหลุดตำแหน่งไปแล้วเราดึงอีกได้อีกหนึ่งตัวนะดึงออกมาแล้วจ่าย
セットプレーのチャンスなんかも作りやすくなりますからね。そうですね。右に空いてますからね、狙っていきたいところでしょうね。
裏へ届くか、
ให้เพื่อน จังหวะต่อไปครับเราหมุนทิศทางได้ง่ายมากนะครับผมนักเตะที่มี tight possession แล้วก็ balance ดีแบบนี้นะครับแต่ก็ธรรมดานะครับเวลามีการ์ดดีๆที่น่าสนใจแบบนี้
打つか、クロス入った、シュート、ダビド。ではセカンドハーフ見ていきましょう。
สิ่งแรกที่จะต้องดูก็คือว่าเราย้อนกลับไปดูที่
リードはされてますけど、後半の早い時間帯でいってん取れそうな展開になると一気に波に乗りますよね。
ไอดี ของเราก่อนนะครับว่าเรามีตัวอื่นที่มีความสามารถเก่งๆคล้ายๆกันแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ผมเทียบกับตัวเขาเองก่อนนะครับร่างทีมชาติโปรตุเกสทรงคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าร่างทีมชาติเนี่ยดูค่าพลังการเลี้ยงบอลของบอลนะครับมันดีกว่าเพราะว่า booster มันไปเพิ่ม tight possession นะครับมันสามารถทำให้ tight possession เนี่ยไปร้อยบวกได้ครับผมติดเท้าดีกว่านะครับแต่ booster ของร่างที่เรารีวิวเนี่ยมันไม่ใช่ booster ที่เพิ่ม tight possession ไงแต่ค่าพลังด้านอื่นๆนะครับผมก็มีที่ดีกว่าก็คือ balance นะครับผมสูงค่อนข้างเยอะเลยนะครับสูงกว่าร่างทีมชาติอันนี้บวกไปเราสามารถทำให้มันสีฟ้าตามที่ผมทำได้เลยนะครับไอ้จังหวะพลิกหมุนเนี่ยมันดูแบบพลิ้วกว่าหรือเปล่านะผมรู้สึกแบบนั้นถ้าผมเทียบกับโรนัลดินโญ่นะครับร่าง เอ ซี มิลานเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาของคนที่ทำ full ตำนานมิลานเนี่ยน่าจะกองกลางล้นทีมนะครับเลือกไม่ถูกว่าจะส่งใครลงดีถ้าเป็นเรื่องของการเลี้ยงการล็อกเนี่ยโรนัลดินโญ่นี่คือเทพอยู่แล้วนะครับดูค่าพลังตรงนี้เนี่ยสูงกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าเรื่องของการ pass บอลการจ่ายบอลนะครับ Rui Costa ดีกว่าแล้วมี skill พิเศษด้วยไงเนี่ย speed ต้นนะจังหวะการ balance อะไรพวกนี้โรนัลดินโญ่ความคล่องนะครับโรนัลดินโญ่จะดีกว่านะครับแต่เรื่องของการจ่ายบอล Rui Costa ก็จะดีกว่านะครับถ้าผมลองเทียบกับลุดกุลิตแล้วกันนะครับลุดกุลิตร่างนี้ก็เป็น Creative Playmaker นะครับผมแน่นอนนะฮะลุดกุลิตเนี่ยก็จะได้ความหนาความทะลุมุทะลุนะครับวิ่งชนวิ่งอะไรได้หลากหลายนะครับมีความแข็งมีความหนานะครับเตะแรงสนุกสะใจนะครับผมเนี่ยวิ่งแข็งวิ่งชนนะครับและมีความอึดนะครับได้เรื่องของพละกำลังแต่เรื่องของเทคนิคเนี่ยก็จะสู้ Rui Costa ไม่ได้นะครับความคล่องเอยเรื่องของการ pass การจ่ายก็จะคนละแนวกันนะครับถึงแม้ว่าสไตล์จะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าจุดเด่นจะคนละเรื่องกันครับมีอีกตัวหนึ่งกองกลางมิลานเยอะฮะเปรียบเทียบกับซีดอฟนี่เลี้ยงบอลครองบอลความคล่องใกล้เคียงกันนะครับ pass ด้วยเหมือนกันนะครับแต่จบสกอร์ Rui Costa ดีกว่าหน่อยนึงนะครับลูกโค้งต่างๆเรา buff เพิ่มได้นะครับแต่เรื่องของการเตะแรงนะครับความอึดพละกำลังเนี่ยดูเหมือนว่าซีดอฟจะดีกว่าครับผมแต่ speed ต้นออกตัว Rui Costa ดีกว่านะแต่ถ้ามันต่างกันเล็กน้อยเราปรับได้ครับสิ่งที่น่าสนใจของ Rui Costa ร่างนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของความคล่องเว้ยความคล่องแล้วก็กระจายดีนะครับผมพอคล่องดีจ่ายดีนะครับผมมันทำให้จังหวะต่อไปครับเกมรุกเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับหรือว่าจะลองปั่นก็ได้นะนี่ผมลองอีกทีนึงดิกดไม่ลง
ルイコス裏へ届くか、ルイコスタからレオ、ディオゴ・ダロ
มี Blitz Curler นะครับผมจะแจ่มกว่านี้เลยนะในอนาคตไม่รู้ว่าจะมี skill พิเศษที่สามารถ
エーシーミランは残り少ない時間をなんとか生かしたいところですよね。
item เพิ่ม skill พิเศษได้หรือเปล่าไม่แน่นะถ้าพี่โค้ชทำออกมาขายน่าจะขายดีนะ
そうですね。奪ったチャンスでカウンター、あるいはもうパワープレーを仕掛けたいところでしょうね。
<laughs> เนี่ยแล้วก็พอรีวิวเล่นกับ full team ตำนานมิลานเนี่ยมันทำให้เราได้อรรถรสในการเล่นนะครับนี่เป็นเหตุผลที่หลายคนเนี่ยเปิดตามล่าตัวมิลานนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นช่วงท้ายภาคนะครับผมหรือว่า
こちらの一戦をお届けいたします。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
อาจจะเป็นตัวที่มาซ้อนกับตำแหน่งอื่นนะครับแต่ถ้ามันได้เติมเต็มเป็นตัวเลือกให้กับเราใน
危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。ルイ・コスタ、マッチアップのシーン。
full team ที่เราเคยเชียร์เคยชอบแค่นั้นมันก็เล่นแล้วสนุกและมีความสุขแล้วนะครับผม
ラッシュフォード、トモリ、このボールをカットします。
ดูจังหวะนี้นะครับผมจับบอลแล้วพลิกเนี่ยผมชอบจังหวะแบบนี้มากนะครับหมุนไป
まだこの前半スコアの動きは見られません。
ไปด้วยจังหวะไปด้วยเหลี่ยมไปด้วยเหลี่ยมไปด้วยจังหวะแล้วหยุดบอลหยุดอนาล็อกเนี่ยทำได้ดีนะถึงแม้ว่าจังหวะสุดท้ายอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะการจบที่สวยหรูอะไรนะครับแต่จังหวะก่อนหน้านั้นนะครับจังหวะการหมุนการพลิกเนี่ยเหลี่ยมต่างๆเนี่ยผมว่ามันบังคับง่ายนะครับมันติดเท้าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนี่กำลังนึกภาพอยู่ว่าถ้าเกิดรีแล้วอัพสาย dribbling เนี่ย มันจะดีหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ติดตรงที่ tight possession มันโดนจำกัดไว้อยู่นะครับถ้าไม่โดนจำกัดมี booster tight possession ด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับนี่จังหวะทีมเวิร์คครับพอเหลี่ยมเราได้กลางสนามนะครับดึงกลางรับดึงเซนเตอร์ออกมาบ้างเนี่ยจังหวะต่อๆไปมันเล่นง่ายนะครับเพราะว่ากองหลังหรือว่ากองกลางของฝั่งคู่แข่งเนี่ยเขาเทไปหมดเลยนะครับผมเออมามัววิ่งตามตัวเรานะครับเนี่ยมีจังหวะเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษลุ้นทำประตูด้วยนะครับผม Classic Number Ten จะค่อนข้างแตกต่างกับเมื่อก่อนพอสมควรน่าใช้กว่าเดิมเยอะนะครับสำหรับ Classic Number Ten นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ มันจะเป็น Off Style นะ Classic Number Ten จะแสดงผลที่ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส หน้าต่ำเท่านั้นนะครับลุยคอสตาเนี่ยยืน ซี เอ็ม เอฟ ได้ถ้าไปยืน ซี เอ็ม เอฟ มันจะเป็น Off Style ถามว่า Off Style มีความแตกต่างอะไรมากน้อยแค่ไหนน่าใช้หรือเปล่า Off Style ก็อาจจะมีจังหวะที่ลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้เติมขึ้นสูงมากเหมือนกับตอนเราตั้งเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับการเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างหน้าอาจจะมีน้อยลงนะครับแต่ก็สิ่งที่ได้มาคือช่วยเกมรับได้นะครับแต่ค่าพลังเกมรับมันก็ไม่ได้เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วแต่เราเอาไว้ปรับในกรณีที่สถานการณ์ที่เราต้องการความรัดกุมในการเล่นเกมรับหน่อยนึงนะครับผมแต่ก็ยังไม่ทิ้งเกมรุกเนี่ยเรายังไม่อยากเปลี่ยน Rui Costa ออกไปนะครับเราก็ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับผมถ้าได้สังเกตนะครับผมใช้โดนาโดนี่ด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยยืนคู่กันเลยนะครับถือว่าลงตัวค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโดนาโดนี่ร่างนี้มันจะเป็น hole player นะครับแล้วตัวสร้างสรรค์เกมยืนคู่กับ hole player เนี่ยเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบทีเดียว จังหวะต่างๆมันลงตัวนะสำหรับส่วนตัวผมเองนะแต่บางคนอาจจะชอบสไตล์อื่นยืนคู่กันนะครับผมดูจังหวะนี้นะครับผมเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วหมุนพลิกแล้วก็ขวาโลดนิ่ง ผมชอบจังหวะการดูดบอลการสัมผัสแล้วก็เปลี่ยนทิศทางบอลโดยไม่ได้ใช้ dash เนี่ยการควบคุมทิศทางทำได้ดีมากๆนะครับกึ่งๆจะไปถึงระดับเมสซี่โรนัลดินโญ่ไหมนะครับผมว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าดูช็อตนี้ก่อนแล้วครับ <laughs> ได้ประตูยังไงวะเนี่ย <laughs> ได้แบบงงๆนะฝั่งตรงข้ามไม่กดออกไม่กดข้ามดูครับ <laughs> โอ้โหเหมือนเต้นลีลาดเลย <laughs> เออเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลความพลิ้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงเท่าเมสซี่เวสลีย์ชไนเดอร์หรือโรนัลดินโญ่อะไรต่างๆนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่เราสามารถเล่นง่ายก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วเราเอาแต้มไปใส่อย่างอื่นเนี่ยทำให้เราได้จุดเด่นด้านอื่นๆก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับตรงนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับในสายตาผมเองนะครับสำหรับ Rui Costa เนี่ยเก่งระดับ top เลยหรือเปล่าแบบ top สาม top สี่ top ห้าของเกมที่เป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ สายนี้เลยหรือเปล่าผมว่าน่าคิดเหมือนกันนะครับยังไม่กล้าฟันธงยังไม่กล้าวัดขนาดนั้นว่าใครอยู่ top หนึ่ง top สอง top สามนะครับผมเออมันขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายหรือบางคนอาจจะใช้คำว่าเล่นเข้ามือนะครับแต่ว่าการเข้ามือหรือการเล่นง่ายของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนเอาไปเล่นแล้วอาจจะไม่ชอบก็ได้นี่คู่แข่งปล่อยจอยเลยนะเออเสียประตูไปหลายประตูแล้วปล่อยจอยนะครับทำให้เรามีโอกาสมีพื้นที่มีเวลาที่จะ ลองเล่นในสิ่งที่เราอยากเล่นนะครับผมโดนาโดนี่อย่าเพิ่งไอ้น้องหนู ยังไม่ถึงคิวรีวิวนะครับ เดี๋ยวรีวิวโดนาโดนี่ให้รับชมกันด้วยนะครับผมว่ากันว่าแอบเสียดายนะครับว่าทำไมไม่ใช่ตำแหน่งปีกอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับโดนาโดนี่นะครับผมใครที่ยังไม่มีตัวกลางรุกที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเลี้ยงบอลติดเท้าดีๆ จ่ายบอลดีๆนะครับผม Rui Costa คนนี้เป็นตัวเลือกของคุณตัวต้นๆได้เลยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า หนึ่ง ค่าพลังนะครับบางคนมองว่าร้อยสองเนี่ยอาจจะดูน้อยไปหรือเปล่านะครับสมัยนี้ต้องร้อยสาม ร้อยสี่ขึ้นไปแล้วนะครับผมสองใน ไอ ดี ของเราอาจจะมีตัวประเภทนี้นะครับสไตล์นี้อยู่เยอะนะครับครองบอลติดเท้าตัวอื่นผมก็มีนะครับหรือสามนะครับผมบางคนอาจจะเก็บทองไปนะครับผมมันพูดไม่หมดจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ครบทุกมุมมองเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีกองกลางตัวรุกประเภทนี้นะครับสไตล์แบบนี้นะครับผมจ่ายบอลดีๆแบบนี้ครองบอลติดเท้าดีๆแบบนี้นะครับ Rui Costa ก็เป็นตัวเลือกของคุณได้ตัวต้นๆเหมือนกันนะครับนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณคุณอาร์มด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี สวยๆนะครับ full ตำนาน เอ ซี มิลานนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
サカ、今日にてんめです。
I strive just to say I'm alright.
さあ、アーセナル得点を重ねに対ゼロという展開。
And for the first time in a long time, I'm alright.
いや、チ ームに勢いを感 じますよね。うん、さっきのゴールで 流れに乗ったんじゃないです かね。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
さ あ、打てるか。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.